สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูน้องกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆ ในวันแรกของสัปดาห์นะคะ ที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ ในหน่วยการเรียนรู้ใหม่ เอ๊ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้ในหน่วยใหม่หรือยังคะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนนะคะ ในเรื่องของจังหวัดของเรา เอ๊ะ จังหวัดของเราชื่อจังหวัดอะไรนะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย จังหวัดระยอง เก่งมากเลยนะคะ สุดยอดนะคะ เด็กๆนะคะอยู่จังหวัดระยองนะคะ และจังหวัดระยองของเรานะคะ จะมีคำขวัญประจำจังหวัดอยู่ เอ๊ะทำไมจะต้องมีคำขวัญประจำจังหวัดด้วยนะ นะคะ สาเหตุที่ต้องมีคำขวัญประจำจังหวัดเพราะนะคะ จะบอกถึง เอกลักษณ์และความภาคภูมิใจนะคะ และความโดดเด่นที่มีอยู่นะคะ ในแต่ละจังหวัดนะคะ ทุกจังหวัดเลยนะคะ จะมีคำขวัญประจำจังหวัดอยู่นะคะ จังหวัดระยองเราก็เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะมาท่องคำขวัญนะคะ ของจังหวัดระยองนะคะ ตามคุณครูเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวมาท่องตามคุณครูนะคะ คำขวัญจังหวัดระยอง ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก เดี๋ยวมาท่องตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ คำขวัญจังหวัดระยอง ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก นะคะนี่คือคำขวัญของจังหวัดระยองนะคะ เด็กๆนะคะอยากรู้ไหมคะว่าทำไมนะคะจังหวัดระยองถึงมีคำขวัญนะคะ แบบที่เด็กๆได้ท่องไปนะคะ เรามาดูนะคะอย่างแรกเลยนะคะผลไม้รสล้ำ เด็กๆว่าจังหวัดระยองเรามีผลไม้เยอะไหมคะ มีผลไม้เยอะเลยหลากหลายประเภทเลยใช่ไหมคะ แต่ที่นะคะขึ้นชื่อเลยคืออะไรเอ่ย ทุเรียน เงาะ อะไรอีกคะ มังคุด สับปะรดใช่ไหมคะ ระยองเรานะคะมีผลไม้เยอะนะคะถึงได้ชื่อว่าผลไม้รสล้ำเพราะผลไม้ของจังหวัดระยอง อร่อยนะคะ ต่อไป อุตสาหกรรมก้าวหน้า จังหวัดระยองเรานะคะมีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะแยะเลยนะคะโดยเฉพาะที่มาบตาพุดใช่ไหมคะผู้ปกครองของเด็กๆนะคะคุณพ่อคุณแม่บางคนนะคะทำงานนะคะอยู่ ตามโรงงานนะคะซึ่งมีอยู่หลายที่เลยนะคะ ก็นะคะทำให้นะคะ คำขวัญของจังหวัดระยองเรา นะคะในเรื่องของอุตสาหกรรมก้าวหน้าเพราะว่ามี โรงงานเยอะใช่ไหมคะ ต่อไป น้ำปลารสเด็ด นะคะ น้ำปลานะคะก็ขึ้นชื่อของจังหวัดระยองเหมือนกันเพราะว่ามี ปลานะคะมีโรงน้ำปลานะคะอยู่หลายโรงเลยนะคะ และน้ำปลาของจังหวัดระยองนะคะก็ขึ้นชื่อว่า อร่อยนะคะเวลาที่นำไปปรุงอาหารนะคะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะนำไปปรุงอาหารนะคะ ต่อไป เกาะเสม็ดสวยหรู นะคะ บนเกาะเสม็ดนะคะจะตั้งอยู่นอกนะคะนอกชายฝั่งนะคะจะเป็นเกาะใหญ่ๆเลยนะคะจะมีหาดทรายสวยนะคะมีต้นมะพร้าวนะคะเยอะเลยนะคะบนเกาะเสม็ดนะคะ เกาะเสม็ดนี้นะคะจะอยู่นะคะใน รูปนะคะตาสัญลักษณ์ประจำจังหวัดระยองด้วยนะคะ จะมีต้นมะพร้าวนะคะมีเกาะเสม็ดนะคะแล้วจะมีนะคะ พระพานะคะคือที่พักของในหลวงรัชกาลที่5นะคะเวลาเสด็จมาระยองนะคะท่านก็จะไปประทับอยู่ที่บนเกาะเสม็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเกาะเสม็ดก็เลยได้ขึ้นชื่ออยู่ในคำขวัญของจังหวัดระยองด้วยนะคะเพราะว่ามีความสำคัญนะคะเป็นหาดทรายสวยนะคะเป็นที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่5นะคะมีต้นมะพร้าวเยอะนะคะอันนี้นะคะรูปของเกาะเสม็ดนะคะจะอยู่ในตรานะคะประจำจังหวัดระยองด้วยนะคะ ต่อไป สุนทรภู่กวีเอก เอ๊ะทำไมนะ เป็นกวีเอกเพราะอะไร นะคะสุนทรภู่นะคะจะเป็นคนที่แต่งกลเก่งนะคะเขียนหนังสือเก่งนะคะตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์เลยนะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่4เลยนะคะ แต่งกลนะคะเกี่ยวกับ นะคะพระอภัยมณีนะคะเด็กๆเคยได้ยินชื่อไหม นะคะ เป็นกวีเอกนะคะของจังหวัดระยองนะคะจึงได้ นะคะอยู่ในคำขวัญของจังหวัดระยองด้วยนะคะงั้นเด็กๆก็รู้แล้วนะคะว่าความหมายนะคะ ของคำขวัญจังหวัดระยองมีว่าอย่างไรบ้าง นะคะเดี๋ยวเด็กๆมาท่องตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ คำขวัญจังหวัดระยอง ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆนะคะเดี๋ยวเด็กๆนะคะไปฝึกท่องไว้นะคะคำขวัญของจังหวัดระยองนะคะเพราะเราอยู่จังหวัดระยองนะคะเราต้องท่องคำขวัญของจังหวัดระยองให้ได้นะคะ อยู่ระยองต้องรักระยอง นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะท้ายคลิปนะคะมีภาระงาน ให้เด็กๆทำนะคะตั้งใจทำด้วยนะคะเด็กๆจะได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ พยายามทำเองนะคะคุณครูบอกเด็กๆทุกครั้งเลยนะคะเวลาทำงานพยายามทำเองไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่จับมือ นะคะคุณครูจะได้รู้ด้วยนะคะว่าเด็กๆนะคะมีพัฒนาการดีขึ้นแค่ไหนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูน้องแค่นี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องคำขวัญจังหวัดไปกับคุณครูน้องใช่ไหมคะ วันนี้พี่การ์ตูนมีการบ้านให้เด็กๆทำสองงานด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือ ระบายสีภาพใบนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างก็คือให้เด็กๆทำ English 9 โจทย์ก็คือ Find and circle letter J ให้เด็กๆหาและวงกลมตัวอักษร J นั่นเองนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งไว้ในไลน์ให้คุณครูประจำชั้นตรวจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย